สวัสดีค่ะสำบายดีกันสุขุสุขคนกันคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันในมื้อวันออกพรรษาก็เลยพากันเตรียมแนวอยู่แนวกินมาไว้ถัดใส่บาตรกัน ศาสนิกชนเพิ่นก็มาเตรียมถาดใส่บาตรกันหลายอยู่พอสมควรค่ะ มื้อนี้พาญาติพี่น้องมาทำบุญตักบาตรคุณลุงคุณป้า ลุงป้าเดินทางมาจากจังหวัดลำปางท่านนี้กับคุณป้าคือกันเนาะค่ะพี่สะใภ้
สวัส สวัสดีค่ะสาธุจ้า
ค่ะ นี่พี่สาวค่ะอ่า พี่สาวเพิ่นก็มาออกพรรษาที่จังหวัดกาฬสินธุ์คือกันเดินทางมาจากภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวพาเราเบิ่งบรรยากาศสำหรับคนสิมาเตรียมใส่บาตรกันในมื้อนี้
ติตังยระโส ยะถา วันธนเส ลิสเน จังวุฒานตยา นคร
สาวเบลล่านะคะ
วันนี้ได้มีโอกาสได้กลับบ้านเกิดนะคะได้มาทำบุญที่วัด
มาทำบุญที่วัดรู้สึกดีใจ สบายใจอยากจะอุทิศให้ บิดามารดาหรือญาติเราพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วปีละครั้งในการออกพรรษาเข้าพรรษาเป็นประเพณีของคนอีสานของคนไทยเราด้วย
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาส มาครอบกับครอบครัวและญาติพี่น้อง ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มาวัดป่ามัชฌิมวาสนะครับนี่เป็นวันดีวันออกพรรษา ขอเชิญชวนพี่น้องตั้งจิตอธิษฐานนะครับวันที่วันออกพรรษาในวันที่พระพุทธเจ้าท่าน ลงมาจากดาวดึงส์นะครับ ไปโปรดมารดาที่ดาวดึงส์ท่านไปจำพรรษาที่นั่น เลยลงมาเราก็เลยชาวพุทธทุกท่านก็เลยถือว่า วันนี้เป็นวันดีวันออกพรรษาก็ได้มาทำบุญกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ออกพรรษาแล้วก็ปฏิบัติตัวเหมือนกับวันเข้าพรรษาได้ยิ่งดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะวันออกพรรษาก็มาร่วมทำบุญกับน้องๆที่นี่รู้สึกมีความสุขมากค่ะสาธุค่ะ
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนนะครับมาทำบุญที่วัดครับทุกวันนะครับ ออกพรรษาปีละครั้งได้บุญได้จิตกุศลครับใจจะผ่องใสนะครับนะขอเชิญชวนครับ
ถ้าได้มาทำบุญสบายใจจ้า
สาธุสาธุเด้อจ้าพี่น้องชาวกาฬสินธุ์มื้อนี้มาทำบุญตักบาตรบ้านหลวงปู่เมืองวัดชิมวาดนี่ค่ะมีความสุขยินดีที่ว่าเพิ่นมีการตักบาตรเทโวพร้อม แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธเด้อค่ะมาร่วมทำบุญกันดูสาธุค่ะ
ร่วมทำบุญครับ
ทำบุญตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็เลยพาพี่น้องย่างอ้อมเบิ่งวัด ได้ชาเขียวเฉาก๊วยมากินน้ำเย็นชื่นใจดีขึ้นอย่างนี้ได้ค่ะ นี่คือบรรยากาศผู้ที่เพิ่นมาร่วมทำบุญกันในมื้อวันออกพรรษาที่วัดป่ามัชฌิมวาสอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์
บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับโดยทั่วกันนะคะ
บ้านเพียงสาหนึ่งร้อยบาท ประกาศราย